เดี๋ยวเราจะไปไหนกันเอ่ย
จะไป ดินไปนาคนสร้างดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาเที่ยวที่หมู่3ตำบล ท่าขมิ้น วันนี้หนูจะพามาดูคนสร้างดินค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
วันนี้หนูมาเยี่ยม ฟาร์มของ ผู้ใหญ่อะค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆนักเรียนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ในศูนย์เรียนรู้เราก็จะมีหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่ทำการเกษตรนะครับจะมีการลดต้นทุนแบบไหนนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับให้แก่เกษตรกรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ น้องๆนักเรียนทุกท่านนะครับเยี่ยมชมได้นะครับ
ขออนุญาตเข้าไปในฟาร์มของ ท่านผู้ใหญ่ได้ไหมคะ
ครับได้ครับยินดีต้อนรับครับนักเรียนทุกท่านครับเชิญครับ เดี๋ยวจะพาหนูๆไปดู การทำน้ำหมักชีวภาพนะครับเพื่ออะไรนะครับน้ำหมักนะครับ คือหาสิ่งวัสดุในหมู่บ้านเราที่เราสามารถทำขึ้นมาเพื่อการเกษตรเพื่อลดการต้นทุนเราได้นะครับ ก็จะมาให้เยี่ยมชมดูการทำหมักน้ำหมักชีวภาพนะครับ ให้น้องๆนักเรียนนะครับ ได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับว่าทำน้ำหมักเพื่อประโยชน์อะไร นะครับ น้ำหมักเราก็จะมีหลายส่วนเหมือนกันคือน้ำหมักไล่ขับไล่แมลง ที่มันมากินต้นผักต้นข้าวของเราเนาะตรงนี้ เราก็จะมีวัสดุหาได้ในพื้นที่ของเรานะครับเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูน้ำหมักอันนี้ก็จะเป็น เถาหางไหลกลิ่นมันจะฉุนหน่อยเนาะหางไหลถ้าเราไม่รู้จักกับพ่อแม่เรารู้จักมันเป็นเถาอยู่ในป่านะครับมันจะเป็นกลิ่นฉุนสามารถขับไล่แมลงนะครับได้ อันนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเป็นของกลุ่ม นะครับหมู่ที่3ของเราช่วยกันทำนะครับเวลาใครจะใช้ก็มาตัก เอาไปใช้ได้เลยนี้
นี่หมูเนี่ย ชอบกินอะไรเหรอคะ
หมูก็ชอบกินรำข้าวปลายข้าวกินได้เนาะเดี๋ยววันนี้เราพามาเยี่ยมชมเล้าหมูเนาะ เล้าหมูของลุงผู้ใหญ่นะครับ เล้าหมูของลุงผู้ใหญ่ก็จะมีเป็นเล้าแม่หมูนะครับเพื่อเลี้ยงผลิตลูกออกมานะครับแล้วก็จะหมูอีกอย่างหนึ่งเป็นหมูหลุม นะครับน้องนักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็นหมูหลุมเราเลี้ยงเพื่ออะไรเพื่อจะประโยชน์ เอามูลของเขานะครับไปทำปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้เลยครับ
อันนี้คือหมูอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นหมูสายพันธุ์เป็นหมูป่าเนาะเป็นหมูป่าแต่อันนี้ที่มาคำว่าเรียกหมูหลุมนะครับจะมา อธิบายว่าคำว่าหมูหลุมก็คือเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินิดนึง พื้นคอกเขาเราจะลงด้วยแกบ รองพื้นให้หมูนอน ตอนนี้หมูเขาอยู่ไปนะครับเขาย่ำไปเขาดูดเล่นไป แล้วเขาฉี่เขาถ่ายมูลออกมามันก็จะปนกับแกบนี่นะครับ พอแกบจากสภาพ นะเหมือนข้าวเหมือนเปลือกข้าวเลยนะแกบนะพอมาอยู่กับหมูหลุมสัก2 เดือนสภาพแกบก็จะกลายเป็นแบบนี้ป่นเหมือนแป้งเลยเนาะ ในนี้มันก็จะมีประโยชน์ก็คือมีมูลก็คือหมูขับถ่ายมาเนาะเศษอาหารที่หล่นนะครับมันก็จะปนอยู่ในนี้นะครับ เราเลี้ยงเพื่ออะไรเลี้ยงเพื่อตัวเนี้ย ไปทำประโยชน์ให้เราอีกคือเป็นปุ๋ย ใส่ต้นไม้ใส่นาข้าวได้หมดนะครับตรงนี้
คุณลุงครับ อันนี้มันคืออะไรเหรอครับ
นะครับอันนี้ คือ อุปกรณ์นะครับ ของกลุ่มดินและปุ๋ยชุมชนนะครับประโยชน์ของเขาคืออะไรนะครับ ก็คือเราจะได้รู้ธาตุอาหารในดินคือเหมือนปุ๋ยถ้าเราเรียกภาษาชาวบ้านคือมีปุ๋ยตกค้างที่อยู่ในดินแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเติมมากเกินไปนะครับตอนนี้ทำไมเราต้องทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับก็จะมีน้ำยาทางเคมีนะครับที่จะวิเคราะห์ดินวิเคราะห์ดินคือต้องการรู้ว่า ปุ๋ยในดินน่ะ มีมากมีน้อยเพื่อเราจะได้เติมส่วนที่ขาดลงไปให้กับต้นข้าวเราเฉยๆนะครับตรงนี้
แล้วทำไมมันเป็นเม็ดได้
ตัวนี้
ได้แดดแดง
เราก็เอาไปตั้งที่แดดไว้ประมาณ7 วัน ประมาณ
ครับตั้งแต่คุณลุงทำ ปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้หมูเนี่ยคุณลุงได้ผลประโยชน์อะไรบ้างครับ
อ๋อประโยชน์จากการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้หมูใช้เองเนี่ยนะและจำหน่ายเนี่ยได้เยอะเลยหนึ่งนะครับ ที่ลุงบอกทีแรกว่าได้ลดต้นทุนและเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยตลาดนะครับ สอง มีแรงงานให้ชุมชน นะครับ คนมาช่วยลุงทำปุ๋ยเขาก็จะได้ค่าจ้างค่าแรงงานกลับไปนะครับ สาม สมาชิกหรือชุมชนที่จะมาใช้ปุ๋ยลุง ได้ลดต้นทุนเหมือนลุงเลยนะครับ สี่ความสามัคคีนะครับ ลุงไม่ได้ทำคนเดียวลุงก็จะมีสมาชิกมีคนในชุมชนมาช่วยกันทำนะครับพอมาช่วยกันทำปุ๊บเราเกิดความสามัคคีนะครับ ก็ทำให้สังคมในชุมชนเราดีขึ้นพอเรามีงาน ให้ชุมชนเรานะครับสร้างงานให้ลูกหลานในหมู่บ้านนะครับ ก็ทำให้ ครัวเรือนและแต่ละครัวเรือนที่เข้ามาร่วมกลุ่มมาทำปุ๋ย นะครับ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้นะครับอันนี้ประโยชน์มากเลยนะครับและทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งนะครับ ครับสองเขาจะมีอุณหภูมิอุ่นๆ ถ้าท้องสองอ่ะก็ลูกเขา